กระเด็นเลย หมายเดียวครับ หมายน้ำแห้งที่เก่านะผม น้ำลงไปอีกละ อ่ะนี่ครับ ปลาช่อนหมายน้ำแห้งนะครับผมเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับผม หมายอยู่ข้างนอก นี่ครับ ปลาช่อนป๊อกกับ กบยางแก้คันจิ๋วนะครับผม กบยางแก้คันจิ๋วสีชมพูครับผม นี่ครับฝากผลงานด้วยนะครับตัวเล็กๆก็กัดติดนะครับผมกบยางแก้คันจิ๋วครับผม โอเคครับสุดยอดมากๆครับผมปล่อยไปนะครับตัวนี้